เพราะต้องการมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนแม่บทจัดการขยะแต่ร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการขยะแห่งชาติไม่ได้กำหนดให้มีภาคประชาชนอยู่ในคณะกรรมการบริหารจัดการขยะ
ที่ติดใจเนี่ยหนึ่งภาคประชาสังคมไม่มีส่วนร่วมสอง
ทั้งระดับชาติและระดับพื้นที่
ที่พันเตา
นี่เป็นความกังวลของภาคประชาสังคม
ก็ในช่วงประมาณปีสองพันเป็นต้นมาเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ที่มีต่อร่างกฎหมายฉบับนี้
เป็น
ผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศเห็นว่าอาจมีปัญหาเชิงโครงสร้างในอนาคตหากมีลักษณะการรวมศูนย์อำนาจในการบริหารจัดการเช่นนี้เพราะความเป็นจริงแล้วนายกรัฐมนตรีที่ถูกกำหนดให้เป็นประธานในคณะกรรมการบริหารจัดการขยะในระดับชาติและผู้ว่าราชการจังหวัดในระดับพื้นที่ไม่มีเวลามากพอในการจัดการดังกล่าวและอาจก่อให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินงาน
แล้วก็จะทำให้การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหามันไปรวมศูนย์อยู่ที่รัฐบาลส่วนกลางนะคะแม้ว่าในตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจการจัดการก็ตามแต่กลไกหลักเลยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกลไกของการรวมศูนย์ ทีนี้ที่ว่าพูดถึงความล่าช้าก็เพราะว่า คณะกรรมการที่มีนายกรัฐมนตรีและมีรัฐมนตรีประจำกระทรวงเป็นเป็นกรรมเป็นกรรมการเนี่ย เท่าที่เราได้เห็นเห็นมาหลายๆชุดแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่มันมันไม่เป็นจริงในเชิงปฏิบัติ
เครือข่ายประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากบ่อขยะ แปด จังหวัด มองว่าหากภาคประชาสังคมไม่มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนแม่บทการจัดการขยะแห่งชาติ
ต้อง เขาจะต้องไปแก้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไป
อาจนำมาสู่การก่อสร้างเตาเผาขยะซึ่งเป็นแนวทางที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน
รับฟังความคิดเห็น และมอบอำนาจให้คณะกรรมการทั้งสองระดับเนี่ย ไปออกแบบ นะครับออกนโยบาย ออกประกาศ อะไรประมาณนี้ครับแก้ไขกฎหมาย เรื่องการจัดการวิธีการจัดการขยะซึ่งผมคิดว่าพรบเนี้ยออกมาเนี่ย เพื่อให้สามารถสร้างเตาเผาขยะได้ง่าย
ทีมข่าวเนชั่นทีวีสอบถามเรื่องนี้กับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้รับคำตอบว่าคณะกรรมการบริหารจัดการขยะนั้นมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในระดับพื้นที่และการสร้างเตาเผาขยะต้องทำรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมซึ่งประชาชนจะมีส่วนร่วมในขั้นตอนนี้
คือคือไม่เราไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีประชาชนมีส่วนร่วมนะเพราะว่าในการที่ทำกลุ่มพื้นที่มาตรงนี้ เราก็มอบให้คณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ย ไปเป็นผู้พิจารณา และในคณะกรรมการจังหวัดนี้ก็มีตัวแทนภาคประชาชนอยู่แล้ว มีตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะรวมกลุ่มกันได้เนี่ยต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจของของท้องถิ่นด้วยการที่ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งจะรวมกันเนี่ยเพื่อจะมาทำเป็นศูนย์ศูนย์บริหารจัดการขยะเนี่ยมันต้องเป็นความ ยินยอมพร้อมใจ
ท่ามกลางข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการบริหารจัดการขยะแห่งชาติกรมควบคุมมลพิษจึงจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนในสี่ภาคระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้และคาดว่าจะมีภาคประชาสังคมเข้าร่วมเพื่อนำความคิดเห็นที่ได้ไปปรับปรุงข้อกฎหมายก่อนเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติในเดือนพฤษภาคมนี้ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์เลื่อนบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน